โอ๊ย
อดทนหน่อยสิคุณจะได้หายไวๆ
พอแล้ว
เมียเป็นไงบ้างพ่อหนุ่ม
ก็ อาการดีขึ้นมากแล้วล่ะครับ
พอกเสลดพังพรอีกวันสองวันก็หายแล้ว
ขอบคุณมากๆนะคะที่ช่วย
ลุงครับ เราสองคนเนี่ยขอรบกวนลุงอีกแค่แป๊บเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าอาการของเขาดีขึ้นเนี่ยเราคงจะรีบกลับกันเลย
โอ้ยยังไม่ต้องรีบกลับหรอกรอให้หายดีก่อนแล้วค่อยกลับละกัน
งั้น รบกวนหน่อยนะคะ
ตามสบายนะ ข้าวปลาอาหารอยู่ในครัวข้างนอกนั่นน่ะ พ่อหนุ่มดูแลเมียดีๆด้วยกันนะ ลงไปก่อนนะ
เนี่ย ได้ยินที่ลุงเขาบอกหรือยัง ไปหาข้าวหาปลามาให้ฉันกินสิ ไปดิ ไป
นี่คุณ มัวแต่ยืนมองอยู่ได้มาช่วยกันทำหน่อยสิ
ก็ฉันทำไม่เป็นนี่ นี่ ร้อนมากเลยอะทำไงดีอะ
คุณร้อนเหรอ ไปอาบน้ำสิ เรียกคุณหนูลิลลี่ครับ อยากให้บริการคนนี้อาบให้ไหมล่ะครับ
ไอ้บ้า
เอา ยืนทำอะไรอยู่อะไปอาบน้ำสิ
จะอาบได้ไงเราก็ไม่มีสบู่อะ
คุณนี่มันจริงๆเลยนะ
ลุง สวัสดีครับลุง
สวัสดีสวัสดีว่าไงพ่อหนุ่ม
จะถามอะไรลุงสักหน่อยนะครับ ลุงพอจะเห็นผู้หญิงกับผู้ชายสองคนไหมครับ ลักษณะผู้หญิงเนี่ย จะผิวขาวๆหน่อย ส่วนผู้ชายก็จะมัดทะแมงเลยครับ พอดีเรามาด้วยกันสองคนน่ะ พัดลงหายไปก็เลยจะเดินมาตาม ลุงพอจะเห็นไหม
อ๋อมี นู่นนะอยู่กับท่อมนู่นน่ะ ตามไปได้เลยพ่อหนุ่ม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ทันแล้วไอ้สัน คุณลิลลี่